เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้ามันจะสูบบุหรี่จริงเหรอวะ มันไม่ดีนะเว้ย
เออนุนุดูป้าย เห็นไหมเขาบอกว่าตรงนี้ห้ามสูบยังจะสูบอีก
ใช่
ไม่ดีนะ
ก็กูจะสูบตรงนี้อ่ะ อีกอย่างตอนนี้มันก็มืดแล้ว ไม่มีใครเห็นหรอกนอกจากมึงสองคน
<laughs> ก็ไม่แน่หรอกเว้ย
ใช่ไหมต้นว่าไม่แน่สามคนโอเคสามคนโอเค
เออ ใช่
มึงพูดเชี่ยอะไรไอ้ต้น
เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้แกล้ง
แต่เขาบอกว่า บุหรี่หนึ่งม้วนอ่ะทำให้อายุสั้นลง7 นาทีควันบุหรี่เต็มไปด้วยนิโคติน
ฟังไว้ฟัง
สารเคมีอีก 7,000 ชนิด สารพิษมากกว่า 250 ชนิด และสารก่อมะเร็ง
เฮ้ย มึงจะแกล้งเหี้ยอะไรกูนักหนาวะ
เฮ้ยเปล่าใช่ไหมไม่ได้แกล้งนะ
เออไม่ได้แกล้งเลยนะเว้ย
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
ถ้าไม่ใช่พวกมึงแกล้งกูอะแล้วผีที่ไหนจะแกล้งกูวะ เฮ้ย
นี่ไง
พวกมึงเป็นเชี่ยอะไรกันวะ
สูบบุหรี่มีแต่ได้กับได้นะ ได้ทั้งโรคมะเร็งปอด โรคระบบทางเดินอาหาร โรคหลอดเลือดสมองตีบแตกตัน ที่สำคัญได้ตับแข็งอีกด้วย แล้วก็ การสูบบุหรี่ได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด และคุณยังจะสูบอีกหรือเปล่า ด้วยความปรารถนาดีจาก สสส.
อ่ะ มึงเอาไปเลย